ข้อยก็สิยัดฟืนเต็มที่เนี่ย ยัดฟืนเต็มที่ให้มัน ร้อนๆสิได้ย่างไปเอาฟืนเด้นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้ มันจะมีฝาแบบนี้ อันนี้ก็จะปิดไว้แบบนี้ ปิดไว้ โอ้ยเทียนก็บ่ได้เห็นหุงดอกเด้อ จะสิเปิดจังใดเนาะ นี่ อันนี้ฟืนกำลังใหม่นี่ มันจะเฮ็ดให้ หินน่ะ หินที่อยู่ข้างบนน่ะร้อน แล้วเวลาสาดน้ำมันก็จะมีไอน้ำ มืดหลาย เครื่องซักผ้าก็เสียงดังดัง อันนี้ห้องซาวน่า ห้องซาวน่าบางบ้านก็จะเป็นประตูที่มองเห็นเลยก็คือเป็นกระจกอะไรบางอย่าง หรือเป็นประตูไม้ แต่อยู่นี่ นี่คือหม่องซาวน่า มีห้องอาบน้ำ วันนี้สิพาไป ไปเอาฟืน ฟืน เอาฟืนอยู่ข้างนอก โชคดีนะมื้อนี้อากาศมันบ่ได้ติดลบหลาย เตรียมไฟฉายไปนำเพราะว่าหยัง ตอนนี้มันมืดแล้วหนึ่งทุ่ม อีกห้านาทีหนึ่งทุ่มของเวลาฟินแลนด์ ข้างนอก มันก็จะมืด ก็ ต้องเปลี่ยนเกิบนำเพราะหยัง ใส่เกิบบูทมันเป็นน้ำข้างนอกอะ มันมันบวกแล้ว บวกสาม คือมันอุ่น แล้ววันนี้พวก น้ำคงน้ำแข็งอีหยังมันจะละลาย ไฟฉายไปนำ และอุปกรณ์ใส่ ฟืน ไฟฉายข้างนอกมันมืดมองไอ้มองห้องเก็บฟืน อุปกรณ์ไฟฉายแล้วก็ อันนี้ตะกร้า เดี๋ยวหยังไปใส่ก็ได้สิเอาถุงเอาถึงหยังก็ได้แต่ว่าข่อยใส่จั่งซี้ บูทค่ะบูทกันน้ำมันเป็นน้ำนะข้างนอกมีหิมะก็จริงอยู่แต่ว่ามันแฉะคัก ใส่รองเท้าแตะใส่หยังบ่ได้ดอกแต่อากาศโอเคอยู่บ่ได้หนาวมาก บ่ได้ใส่เสื้อแขนไอ้เสื้อไอ้นี่นะครับมันไดเพราะว่า ฟ้าวออกไปแล้วฟ้าวเข้ามา นี่เบิ่งอากาศ ดูอากาศข้างนอกยังเป็นหิมะอยู่ แต่หลังคานั่น หิมะที่มันแข็งตัวนะใกล้จะหลุดลงมาแล้ว มันเริ่มแบบอุ่นแล้ว ขาวๆน่ะ มันเริ่มจะหลุดปุ๊ลงมาเวลาย่าง ไอ้ขอบชายคาหลังคาจังซี่ อยู่นี่เขาห้ามย่างเด้เพราะย่างแล้วมันตกใส่หัวได้ตายได้ได้พิการได้เด้ ปานว่าข่อยอยู่ทงหน้าเนาะนี่เนาะ จักแม่นอีหยัง สิไปเอาฟืนแหม ฟืนค่ะ ข่อยต้องไปเอารถลากมาแล้ว เอารถลากของลูกนะมาลากไอ้นี่ยกบ่ไหวดอก มันนิ่ม ย่างสิ เกือบฮอดหัวเข่ามันนิ่มมันละลายแล้ว เอาตะกร้านี่วางไว้นี่ แล้วข่อยก็สิ ลำบากแท้เนาะมันนิ่มหิมะอันนั้น นิ่มมากเลย ย่างกับฮอดเกือบสิฮอดหัวเข่ามันนิ่มมันหิมะหนาคัก ดูข่อยเอา โอ้ย มืดพายมืดโพด ญี่ปุ่นมันก็แจ้งแล้วมีไฟเนาะ เบิ่งดู ฮอยย่างมันบ่หิมะมันเริ่มละลายแล้วคือละลายแล้วล่ะ เบิ่งฮอยตีนข่อยย่างน่ะเกือบหัวเข่าเด้นั่น ย่างมาน่ะ ย่างยากคันมันเริ่มละลายแล้วทั้งแฉะทั้งไงนิ่ม